สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Tinfong channel นะครับ วันนี้ก็จะ มาพูดถึงเรื่อง ร้อนใน บรรเทาอาการร้อนใน เนื่องจากว่า ไม้ชนิดหนึ่งนะที่กินแล้วอาจจะร้อนในได้การร้อนในนั้น จะมีตุ่มใสๆขึ้นมาอยู่ที่ริมฝีปาก เมื่อเป็นตุ่มใสๆตุ่มแดงๆขึ้นมาแล้วครับมัน เจ็บๆคันๆบอกไม่ถูก แสบๆร้อนๆ น่ารำคาญนะครับ ของเผ็ดก็มักจะกินไม่ได้ด้วยก็เลย วันนี้ผมจะมาแนะนำให้การรักษา ใช้อีโนนะครับ อีโนครับ ซองอีโนอันนี้ผมเปิด แล้วเพื่อจะสาธิตให้ดูว่าการกินอีโนนั้นกินแบบไหน ผมเคยแนะนำเพื่อนบอกว่า ถามผมว่าทำยังไงถึงจะหายเป็นตุ่มเป็นอะไรแดงๆที่ปากและเจ็บมาก ผมบอกว่ากินอีโนสิหาย เขาก็ไปซื้ออีโนมา เมื่อซื้ออีโนมาแล้วเขาก็ เขา เคยชินอยู่กับไอ ยาทำใจเมื่อก่อนจะเป็นซองขนาดนี้แหละครับ ก็จะมา ดีดให้มันตกลงไปทาง ก้นของซอง พอฉีกปากซองปุ๊บเขาก็ ทำเหมือนยาทำใจเลย ใส่ปาก ดีดก๊อกก๊อกก๊อก <laughs> แล้วก็ ดื่มน้ำตามครับ อย่างนั้นอย่าไปหาทำนะครับไม่ให้ทำไม่แนะนำเลยนะครับ อย่าทำเป็นอันขาดนะครับอาจจะถึงโรงพยาบาลเลยนะครับ การดื่มที่ถูกต้องนั้น เราก็ ใส่น้ำนะครับเอาน้ำมาสัก ครึ่งค่อนแก้ว เสร็จแล้วก็เท อีโนเนี่ยใส่ลงไปให้เกิดฟองฟู่ขึ้นมา แล้วก็ ดื่มในขณะที่เป็นฟองฟู่นะครับ ถ้าปล่อยไว้นานก็ฟองก็อาจจะหายแล้วก็ดื่มอาจจะไม่ได้ผลนะครับแต่ผมขอแนะนำว่าดื่ม ในขณะที่เป็นฟองฟู่ ครับ แล้วอาการก็จะดีขึ้นภายใน1วันนะครับหมายถึงว่า1วันเนี่ย ถ้าเราเป็นวันนี้ เราดื่มวันนี้ตอนเช้า ตอนเย็นก็จะหายแล้วครับแต่ถ้าเป็นเราดื่มตอนเย็นก็รุ่งเช้าก็หายแล้วครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่แพทย์แนะนำเป็นประสบการณ์ในการใช้อีโนแก้ร้อนใน ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แหละครับเพราะว่า ไม่มีบางคนก็อาจจะรู้บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ ผมก็ แนะนำเพื่อนที่ยังไม่รู้นะครับให้ ทำแบบนี้คือมันเป็นสิ่งง่ายๆนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ไว้เพื่อแจ้งเตือน กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ ของดีๆนำมาฝาก จะได้เกิดประโยชน์เดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะมี สิ่งดีๆ เกี่ยวกับประสบการณ์ของชีวิตการใช้ชีวิตมานำมาฝากนะครับ